นี่เนี่ยยิง ยิงนี่ของที่เรากำลังใส่อยู่นะจริงๆเราอัพ skill อะไรต่างๆได้นะท่านผู้ชม สวยใส่หมวกเลยครับโอ้ยอะไรมาเนี่ยของมานี่มาเอาเรื่องจัดคนดูเอาดิ
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Ragnarok นะท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่าเกม Ragnarok สไตล์คลาสสิกเล่นบนคอมพิวเตอร์ PC ไม่เล่นบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับหลังจากที่เขาเปิดทดสอบให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟต่างๆมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟเกาหลีนะที่เปิดไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับเขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยต่อไปนะเป็น CBT นะท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยด้วยแต่ที่ผมเล่นวันนี้นี่มันเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะท่านผู้ชมนะก็ วันที่ผม cast นี่คือวันที่9นะแต่ว่าเขาจะเปิด test วันที่10นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะวันที่10เดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปลงอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเป็นแบบภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะเป็นเซิร์ฟไทยอันนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีเล่นแก้คัดไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดสำหรับเซิร์ฟไทยไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะเป็น CBT เซิร์ฟไทยแต่ว่าเกาหลีตอนนี้เขาเปิดเล่นได้ผ่านเจ้าตัวแอป QOO นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ้าน้องๆนี่โคตรีโคตรึงเดี๋ยวเราต้องซื้อยาซะหน่อยละกันนี่โว้โห เอาจัดอ๋อซื้อ100อันเหรอโอเค ปั๊บนี่มาแล้ว quest 1อันนะครับตอนนี้เรากำลังซื้อยามาใส่ไว้นะครับแล้วก็อีก100อันโอเคบ้ากะ เฮ้ย โอเคอันนี้เราต้องตีบวกอาวุธสินะ Come on man เรียบร้อยครับ ไป quest เรา นี่อันนี้หลักๆเสร็จแล้วครับสวยได้รับ quest นี้แล้ว เย้ไปต่อไปนะครับผลิตยาใช่ไหม นี่อันนี้ อ๋อนี่โอเค เย้นะครับเกมนี้มีที่ผมจะเล่นนะครับแบบเซิร์ฟรอบหน้าก็จะเป็นภาษาไทยนะอันนี้ผมเล่นเซิร์ฟ ปกตินะท่านผู้ชมไอเซิร์ฟเกาหลีนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เราเล่น archer นะเนี่ยคนดูบอกเลยเราจะเปลี่ยนคลาสกันนะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนคลาสอยู่ นะครับนี่มาแล้วนะจ๊บเบิ้ลนี่ครับสวย เอาดิ ภาพเป็นอย่างนี้เลยนะภาพสไตล์คลาสสิกเลยนะท่านผู้ชมนะ เป็นออนไลน์นะครับคนเล่นเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าเข้าไทยนี่ผมว่าเซิร์ฟน่าจะแตกนะเพราะคนไทยชอบเล่นนะครับคนไทยสมัยเก่าต้องพูดอย่างนี้ เกมเมอร์ยุคแบบสมัย 2000 น่ะ อันนี้พี่ก็เกิดทันอยู่นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าพี่จะอายุจะ30แล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ย เอาละ skip เลย very good ไปต่อครับ quest ต่อไปฮะ นี่มีระบบเลเวลกับระบบ job อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ โค้ดเทรโค้ดอันตรายเนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบใช้ได้อยู่นะคนดู นี่อันนี้เราก็เดินตาม quest อันนี้ผมกดปิดเพลงไว้นะท่านผู้ชมนะเพลงมันไม่ขึ้นนะครับ หลักๆเกมนี้ก็จะรูปแบบ interface จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานนั่งเดียวเอาละไปลุยกันต่อนี่ล่ำกับหมาป่าดิครับ มาตรงนี้ดิ นี่เดินมาก่อนนะครับคนดูโอ้โห ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดู นี่ซูมเราสามารถแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูได้นะทุกชมนะมุมกล้องของเกมนะครับ เอาว่าเอาจัด ถ่ายรูปแป๊บคนดู แป๊บหนึ่ง เอาละมาเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยนะครับคนดูนะ มันให้ทำ quest อะไรตรงนี้ฮะโอเค ไอ้ยิงไอ้พวกอันนี้แน่เลยเนี่ยหมาป่านะครับหาของ นี่มีบาสด้วยไอ้มี double ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่รับของรายวันนะครับ เดี๋ยวผมรับของรายวันแป๊บ โอเค very good นี่เนี่ยยิง ยิงนี่ของที่เรากำลังใส่อยู่นะจริงๆเราอัพ skill อะไรต่างๆได้นะท่านผู้ชม สวยใส่หมวกเลยครับโอ้ยอะไรมาเนี่ยของมานี่มาเอาเรื่องจัดคนดูเอาดิ ตัวทีพอก่อนพอก่อนน้อง นี่ โอ้แถวนี้อยู่เยอะนะนี่คนดู เอาดิครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกรอบหนึ่ง <laughs> เราสามารถที่จะเปิดเพลงได้นะแต่ผมไม่เปิดนะแต่ตีลิขสิทธิ์นะครับคนดูสำหรับตัวเพลงเนาะเกมนี้เนาะ ไม่เปิดดีกว่าง่ายดีติดลิขสิทธิ์โอเค skip เลย เลือกครับสวย skip very good แต่วันนึงนะผมอัพ skill ก่อนนะนี่นะ skill เราอยู่ไหนวะผมก็ลืมละนี่สมุด skill โอเคนี่มันเลือกอัพได้นะครับ เด็กเอจีตีแรงอันนี้ผมเอานี่ละกันคนดู very good นี่เอาแบบยิงแบบเบิ้ลแรงๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่เกราะนี่มาตีบวกเกราะนี่มาใช่ไหม นี่เอาของนะครับท่านผู้ชมนะตีบวกของอุ้ยอันนี้หมวกเหลืองนี่น่าจะโหดอยู่นะคนดูนะ ใส่ก่อนเลย ลงอาวุธก่อน อัพให้สุด อัพให้หมด โอเค ตีบวกได้นะครับ ตีบวกในนี้ได้เลยนะเออยังแหลมมา quest ต่อไปครับไป เดินนะเดิน quest ก่อนนะครับตอนนี้ อันนี้ผมเล่นบนBlueStacks นะ จริงๆมันลงได้นะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟไทยมาผมก็โหลดบูบนนะเนี่ยบน BlueStacks เนี่ยมันกดเล่นง่ายกว่า เย่ วู้ฮู้ quest ต่อไปทำอะไรมา รอเปลี่ยนเป็น hunter อยู่นี่คนดู นี่เอาดิ สวยครับ โอ้โห เบิ้ลโคตรแรง พันกว่า นี่แน่นี่แน่ เราสามารถเซตเลือดให้มันแบบหรือว่าเซต SP มันแบบอันนั้นได้นะท่านผู้ชมนะให้มันแบบ ใช้งานตอนไหนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ว้าว ใส่ชุดใหม่ว่ะ สวย ค่า damage เพิ่มขึ้นแล้ว เป็นแนวแบบใส่ damage DPS นี่มาเกมนี้ แต่ผมว่ามันก็สนุกดีอยู่นะ ถ้ามันเป็นแนวเนี้ยนะครับ มันไม่ค่อยเล่นเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับสำหรับแบบมือใหม่ก็เล่นได้ เอ้โว้ย โอ้อะไรเนี่ยค้นหาอะไรเนี่ย นี่เรียบร้อยครับ ไป ทำอะไรต่อ very good ไม่ได้กดเปิดเพลงไหมนะคนดูนะ วาร์ปอีกแล้ว อ้าวกดวาร์ปไม่สำเร็จ ไปลุย เฮ้ย ไปยิงตัวไหนล่ะทีนี้1/2เอามาเอามาเออผมชอบว่ะไอ้เซิร์ฟเกาหลีทำไมเซิร์ฟเกาหลีคนเกาหลีไม่ค่อยเล่นเหรอวะเดี๋ยวนี้ Ragnarok นี่ เออเป็นไงนะเบิ้ลเนี่ยครับ เบิ้ลตึงๆจัดๆนี่ เออใส่ของซะหน่อย เย่ ปิดตรงนี้ได้นะปิดไว้ โอ้ตรงนี้เต็มเลย มันน่าจะเวลเยอะกันแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่กดตรงนี้จะเป็น auto นะครับมันจะเดินตีเองแต่ว่าผมกด quest แล้วกดไปที่ quest มันก็จะจัดการให้เองเนี่ยจริงๆ ยิงสวยครับนี่เนี่ยเป็นไงล่ะ หาของหาของคนดู ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะง่ายกว่านี้นะหรือภาษาอังกฤษนะอันนี้ผมปรับเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้สวย level up ครับตัดตัดตัด หาได้ยัง หาอยู่นะตอนนี้ โอเค ผม up level ก่อนนะครับ ไหนว่าระบบ level เนี่ย stat อ๋อกดมุมบนนะครับนี่ stat แล้วก็เลือกได้ นะครับมัน up เป็นสายไหน นี่ luck อะไรอย่างเงี้ยนะครับ AG99 ผมเอานี่แล้วกัน เอา luck ด้วยไว้เบิ้ลแรงๆหน่อยนะ skill อะ สวยหาของเสร็จแล้วไป นี่โอ้โหโอ้โห quest นี้เรียบร้อยครับปลดล็อก เปิดกล่องโว้อาวุธเทพ โอ้ตีบวกอาวุธไปตอนนั้นแม่งอย่างเยอะคนดูที่หายแล้ว เดี๋ยวผมสับอาวุธใหม่ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคนดูนะ เปิดดูดิอาวุธ นี่ ในการ์ดนี่การ์ดเราใส่ได้นะท่านผู้ชมนะ ใส่กับอะไรการ์ดตัวนี้ ใส่กับอะไรวะใส่กับเกราะนี่มาโอเคใส่กับโล่อะไรอย่างงี้นะครับ ไหน โอเคเราต้องมาตีหาของแถวนี้นี่หว่าคนดู กด auto ดิ ยิงหมดอะบอกเลย ยิงหมดยิงหมด นี่เลยครับเป็นไงล่ะเบิ้ลแถวนี้เนี่ยหาของแถวนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ เย้โอ้มอนก็ลงเยอะอยู่นะนี่แถวนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะสมุด เปิดการ์ดนะครับ สวยได้อีกแล้ว การ์ดปิโกปิโก้ เดี๋ยวผมหาอ้อโอเคผมอัปเกรดก่อนนะกัน นี่ โอเคอัพลบอัพขึ้น10แล้ว ไอ้การ์ดนี่ไปหาแถวไหนวะเฮ้ยน่าจะไปหาแถวมอลล็อกนะ ไปนี่ว่าไปหาของได้ วู้ฮู้ เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับ นี่รู้สึกเราจะเบิ้ลใส่ตัวไหนวะนี่ผมไม่ทันมอง อ๋อเบิ้ลใส่ตัวนี้ไอตัวด้วงไอตัวบุ้งตัวบุ้ง สวย เว้ย level up ว่ะ สายเบิ้ลสายเบิ้ลคนดู ลงรัดอย่างเดียว ดูของดิ เกราะเกราะ What the heck ใส่หัวคุมได้ ไหน skill วะคนดูผมลืม skill เลย นี่ไงนี่ไงใช่ไหม โอเค เอาเบิ้ลเอาเบิ้ล ปัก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 เฮ้ยกินยาบ้าคนดูกินยาคลั่ง เอาดิ เอาเบิ้ลแรงเฉยตัวผมอะเน้นเบิ้ลไม่ได้เน้นตีนะ ที่จริงเรารีก็ได้นะรี stat พวกนี้มันแบบเป็น up ตีได้นะ โอเค level up ละ แต่ผมแบบอยากเอาแบบ นัดเดียวตุยอ่ะ มาเด้มาเด้ ปักปัก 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 ปักปักโคตรตึง ปักปัก เอาดิ รัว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  สวยครับนี่เนี่ย สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวเกม The Ragnarok นะอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะส่วนเซิร์ฟไทยเดี๋ยวจะมาประมาณวันที่10 ตคนี้นะสำหรับใครที่กำลังรออยู่มันเป็น closed beta นะท่านผู้ชมนะ CBT ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมจะทิ้งลิงก์เป็นเซิร์ฟไทยไว้เลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โอ้กูดนะครับไปซื้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะเป็นเกมมือถือนะครับสามารถลงผ่าน BlueStacks ก็ได้นะครับเนาะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง หล่อที่เลยท่อเลยโหจัดหมดเลยเป็นไงล่ะตึงเปี้ย นี่เดี๋ยวบ้านเบิ้ลรัวๆเบิ้ลรัวๆเบิ้ลรัวๆ